เมื่อคุณอายุ 60 ขึ้นไป ใครกันแน่ที่จะอยู่เคียงข้างคุณจริงๆ ตอนที่คุณยังหนุ่มสาวคำตอบอาจดูชัดเจน ครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณรู้จักมานาน แต่เมื่อคุณอายุเกิน 60 ความจริงอาจเริ่มเปลี่ยนไปชีวิตเปลี่ยนผู้คนมีภาระหน้าที่มากขึ้นลำดับความสำคัญเปลี่ยนไป และอยู่ๆคุณก็อาจจะรู้ว่า ระบบสนับสนุนที่คุณเคยเชื่อมั่น อาจไม่มั่นคงเหมือนที่เคยคิดไว้ ในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดเผย 6 เสาหลักสำคัญที่น่าเชื่อถือยิ่งกว่าครอบครัว เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อผลักคนออกจากชีวิต แต่เพื่อเข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริงอยู่ตรงไหน และเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ตกอยู่ในสถานะเปราะบางในยามที่ต้องการการช่วยเหลือมากที่สุด ถ้าคุณสร้างรากฐานที่มั่นคงจากเสาทั้ง 6 นี้ คุณจะได้ทั้งความมั่นคงและความเป็นอิสระในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต อยู่จนถึงท้ายวิดีโอนะ เพราะเสาทั้ง 6 นี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเรื่องการมีที่พึ่งไปตลอดกาลและเมื่อคุณเข้าใจพวกมัน คุณจะไม่รู้สึกไร้พลัง โดดเดี่ยว หรือไม่พร้อมอีกต่อไปมาเริ่มกันเลย สูงวัยอย่างฉลาดตอน เสาหลักที่ 1 ความมั่นคงทางการเงิน สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกับหนูซีอีกแล้วนะจ๊ะในช่องสูงวัยอย่างฉลาด วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกของชีวิตหลังเกษียณนั่นก็คือความมั่นคงทางการเงินจ้าหนูขอถามตรงๆเลยนะ ป้าจ๋าวลุงจ๋าวถ้าเกิดวันหนึ่งอยู่ๆต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน แล้วต้องจ่ายเงินก้อนโตป้ากับลุง มีเงินสำรองไว้ไหม หรือยังต้องหันไปพึ่งลูกพึ่งหลานอยู่ เรื่องเงินมันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตนะจ๊ะ โดยเฉพาะตอนที่เราเกษียณแล้ว รายได้ประจำมันก็ไม่มีเหมือนแต่ก่อน จะไปทำงานหนักๆก็ไม่ไหว จะพึ่งลูกหลานก็เกรงใจ เขาก็มีครอบครัว มีภาระของเขา เราจะมัวแต่ฝากความหวังไว้กับคนอื่นไม่ได้ หนูเคยได้ยินเรื่องของลุงริชาร์ดวัย 72 ปี เป็นคนดีนะ ช่วยลูกเรียน ส่งเสียตลอด ช่วยเวลาลูกลำบากไม่เคยปฏิเสธเลย แต่พอลุงริชาร์ดล้มป่วย เงินเก็บหมด แล้วหันไปหาลูก ลูกก็ช่วยไม่ได้ เพราะเขาเองก็มีหนี้มีภาระต้องดูแลครอบครัวตัวเองก็ลำบาก นี่ไม่ใช่เพราะลูกไม่รักนะจ๊ะ แต่เพราะโลกมันไม่แน่นอน เพราะงั้นหนูถึงอยากจะบอกว่าความมั่นคงทางการเงิน มันคือเพื่อนแท้ของเราตอนแก่เลยล่ะจ๊ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องรวยล้นฟ้านะ แต่หมายถึงเราต้องมีความพร้อมรับมือกับชีวิตที่เหลือ ลองถามตัวเองดูจ้าว่า มีเงินเก็บไว้ยามฉุกเฉินหรือยัง รายได้หลังเกษียณมีมั่นคงแค่ไหน ยังมีหนี้ที่ต้องจ่ายอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น พอมีเงินพอใช้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือยังหรือไม่แน่ใจก็ถึงเวลาต้องเริ่มจัดการแล้วจ้ะ หนูซีมีข้อแนะนำง่ายๆ 3 อย่างที่ช่วยให้เราวางแผนความมั่นคงทางการเงินได้ดีขึ้นนะ ข้อ 1 เก็บออมให้เป็นระบบ อย่ารอให้เหลือค่อยเก็บ แต่ให้เก็บก่อนใช้ เช่น มีเงินเข้ามาเดือนละ 10 0 บาทก็หักไว้เก็บซัก 2 0 หรือ 3 0 ทันที ส่วนที่เหลือค่อยวางแผนใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเงินเบี้ยยังชีพ เงินบำนาญ หรือรายได้พิเศษ ก็ใช้หลักนี้ได้หมด ข้อ 2 หาทางมีรายได้หลังเกษียณ ไม่ต้องทำงานหนักก็ได้นะจ๊ะ แต่อาจจะเป็นงานเบาๆที่ทำที่บ้านได้ เช่นทำขนมขาย ปลูกต้นไม้ขาย หรือถ้ามีห้องว่างจะปล่อยเช่าก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งจ๊ะ บางคนชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ก็สามารถทำเงินได้นะ ขอแค่ไม่หยุดคิดไม่หยุดทำ ข้อ 3 เรียนรู้เรื่องการเงิน เบื้องต้น อันนี้สำคัญมากเลยจ้ะลุงป้า หลายคนกลัวคำว่าลงทุน เพราะคิดว่าเสี่ยง แต่จริงๆแล้วถ้าเราเรียนรู้เบื้องต้น เช่น ฝากประจำลงทุนกองทุนรวม หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาล มันเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยได้เหมือนกัน หนูซีอยากแนะนำว่า ถ้ามีเงินเก็บก้อนหนึ่งลองแบ่งส่วนนิดหน่อยไปลงทุนให้เกิดดอกออกผลดีกว่าเก็บไว้เฉยๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะจ๊ะ อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ เรื่องเงินต้องระวังที่สุดเลย มีคนสูงวัยหลายคนโดนหลอกให้ลงทุนในของที่ไม่มีอยู่จริง เสียเงินไปทั้งชีวิตก็มี เพราะงั้นถ้าไม่แน่ใจปรึกษาลูกหลานหรือหน่วยงานรัฐที่ไว้ใจได้ก่อนตัดสินใจนะ หนูซีขอฝากไว้อีกอย่างการมีความมั่นคงทางการเงินไม่ได้แปลว่าต้องอยู่คนเดียวไม่ต้องพึ่งใครเลย แต่คือการที่เราพร้อมพอที่จะไม่เป็นภาระใครและยังช่วยเหลือตัวเองได้ในยามจำเป็น มันคืออิสระคือศักดิ์ศรีและคือความสุขทางใจด้วยนะ หนูซีเข้าใจเลยว่าหลายคนเริ่มต้นช้าบางคนอาจไม่เคยวางแผนมาก่อน แต่อย่าเพิ่งท้อค่ะ เพราะไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ที่จุดไหนของชีวิตก็สามารถเริ่มวางแผนได้เสมอ จำไว้นะคะ ป้าป้าลุงลุงเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ชีวิตที่ไม่มีเงินก็เหนื่อยไม่ใช่น้อย ตอน เสาหลักที่2สุขภาพร่างกาย หนูขอถามตรงๆเลยนะคะ ป้าเจ๋าลุงเจ๋า เคยคิดไหมว่า ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า เราจะทำยังไง เราอาจจะมีเงินทองมากมาย หรือมีลูกหลานรักใคร่แต่ถ้าเรามีสุขภาพที่ไม่ดีแล้วล่ะก็เราก็จะไม่สามารถทำอะไรมากได้เลยค่ะ สุขภาพนี่แหละค่ะ ที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหน หรือมีคนรักมากแค่ไหน ถ้าร่างกายพังไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรดีพอที่จะทำให้เราอิสระเหมือนเดิมนะคะ หลายคนคิดว่าเอาไว้ก่อน ร่างกายยังดีอยู่ทำงานได้ก็ไม่คิดเรื่องสุขภาพมาก แต่ในความจริงแล้ว ครอบครัวของเราเองก็มีภาระของเขา พวกเขาอาจจะอยากดูแลเรา แต่ไม่ได้มีเวลาหรือกำลังพอที่จะคอยดูแลตลอดเวลา ลองคิดถึงลุงคานวัย 68 ปีสิคะ ลุงคานเคยแข็งแรงแต่หลังจากเกษียณแล้วเขาหยุดดูแลตัวเอง คิดว่ายังมีเวลาแต่พอเวลาผ่านไปพลังหายไปเคลื่อนไหวไม่สะดวกแม้แต่การเดิน หรือการทำกิจวัตรประจำวันที่เคยทำได้ง่ายๆ ก็กลับกลายเป็นเรื่องยาก ลูกๆก็มาเยี่ยมบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่ดูแลเขาตลอดเวลาเลย จนในที่สุดลุงคาต้องตัดสินใจใหม่ว่าต้องเริ่มใส่ใจสุขภาพตัวเองเสียแล้ว ถ้าไม่ดูแลตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นหนูอยากจะบอกว่าการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องฟิตเหมือนนักกี แค่เราขยับตัวบ้างทุกวัน เดินเล่นบ้าง กินอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงของหวานมากๆ หรืออาหารที่มีไขมันสูงๆก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ นอกจากนี้อย่าลืมไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ เช่น การตรวจเช็คร่างกาย การตรวจเบาหวาน ความดันโลหิต หรือแม้แต่การตรวจมะเร็งบางชนิด ก็สำคัญค่ะ เพื่อที่จะได้รู้สภาพร่างกายและรับมือได้ทันเวลา และที่สำคัญอย่ามองข้ามสัญญาณเตือนจากร่างกายนะคะ ถ้ามีอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง เดินลำบากหรือเหนื่อยง่าย ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้ ควรไปหาหมอเพื่อตรวจเช็คให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะในที่สุดแล้วนะคะ คนที่จะเป็นที่พึ่งทางสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ เราต้องรับผิดชอบสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกหรือมาคอยดูแล ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีไปอีกหลายปีเลยค่ะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่าลืมว่าสุขภาพคืออิสรภาพนะคะ เสาหลักที่ 3 วงสังคมของคุณ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้นจะมีเวลาพักผ่อนและใช้ชีวิตเงียบๆอยู่กับครอบครัว แต่ความจริงคือความเหงาเป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญในวัย 60 plus ค่ะ และมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องใจ แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพสมองและอายุขัยด้วยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าเอาไว้เถอะลูกๆจะอยู่เป็นเพื่อนเรา แต่ว่าความจริงคือลูกๆก็มีชีวิตของเขา มีงาน มีครอบครัว และเขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาอยู่กับเราเสมอไปค่ะ พวกเขารักเราแน่นอน แต่บางครั้งการเป็นเพื่อนกันตลอดเวลาก็เป็นเรื่องยาก ลองคิดถึงมาการเร็ตหญิงวัย 73 ปีที่เคยพึ่งลูกๆเป็นหลัก แต่พอลูกๆโตขึ้นเขาก็ยุ่งกับงานและมีลูกของตัวเองเวลาเคยมีมาก็ลดลงไปมาก มาการเร็ตเริ่มรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งเธอเริ่มหันไปหาผู้คนรอบตัว เริ่มเข้าร่วมกลุ่มในชุมชนและเรียนงานอดิเรกใหม่ๆ ผลก็คือชีวิตของมาการเร็ตกลับมามีสีสันอีกครั้ง เธอได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมที่สนุกสนาน และสำคัญที่สุดคือเธอรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและมีพลังมากขึ้น เพื่อนไม่ใช่แค่สิ่งที่เราต้องการ แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนในกลุ่มอ่านหนังสือ หรือเพื่อนในฟิตเนส ทุกคนช่วยเติมเต็มความสุขและให้ความอบอุ่นในชีวิตของเรา เครือข่ายสังคมที่เรามีไม่ใช่แค่เรื่องของการหาความบันเทิงหรือการพูดคุยเพลินๆ แต่มันช่วยให้เรารู้สึกมีค่าและเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ค่ะ มิตรภาพจากเพื่อนๆจะช่วยให้เรามีพลังที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่ได้สร้างวงสังคมที่ดีไว้ในชีวิตอย่ารอช้าเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ลองเข้าร่วมกลุ่มในชุมชน เรียนรู้งานอดิเรกใหม่ๆ หรือแม้แต่แค่ไปเดินเล่นกับเพื่อนบ้าน ก็จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกเหงาและมีความสุขมากขึ้นค่ะ สุดท้ายแล้วการมีเครือข่ายสังคมที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีเพื่อน แต่ยังทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตยังมีสีสันและมีความหมายค่ะ เสาหลักที่ 4 เป้าหมายในชีวิต หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเมื่อเกษียณแล้วชีวิตก็ต้องช้าลง ไม่มีอะไรทำ แต่ความจริงคือเป้าหมายในชีวิตนั้นสำคัญมากกว่าที่คิดค่ะ การไม่มีเป้าหมาย หรือทิศทางในชีวิตอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคนที่ไม่มีค่า หรือเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ลองคิดดูว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นพ่อแม่หรือทำงานอย่างหนักมาแล้ว เมื่อชีวิตถึงช่วงเกษียณลูกๆก็โตแล้ว และเราก็อาจจะรู้สึกว่าบทบาทของเราหายไป หรือแม้กระทั่งงานที่เคยทำก็หมดไป เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านั้น ก็เหมือนกับว่าเราไม่รู้จะทำอะไร เกโต หรือไม่มีอะไรให้ชีวิตต้องมุ่งมั่น แต่รู้ไหมคะว่าถึงแม้ว่าลูกๆจะรักเราแค่ไหน พวกเขาก็ไม่สามารถสร้างเป้าหมายให้เราได้ค่ะ เป้าหมายนั้นเราต้องสร้างขึ้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานอดิเรกที่เคยฝันถึง หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำมาตลอดชีวิต หรืออาจจะเลือกเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือสังคม หรือแม้แต่การดูแลต้นไม้ในสวนที่บ้าน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ช่วยให้ชีวิตเรามีความหมายและเป้าหมายค่ะ ลองดูตัวอย่างของจอร์จวิศวกวัย 70 ปีที่หลังจากเกษียณเขารู้สึกเหงามากๆ ไม่รู้จะทำอะไรจนวันหนึ่งเขาตัดสินใจไปเป็นอาสาสมัครสอนเด็กทำของเล่น และสิ่งนั้นทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอีกครั้ง เขาได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และรู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้งค่ะ ดังนั้นอย่ารอให้ชีวิตพาคุณไป คุณต้องสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตหลังเกษียณไม่ได้หยุดนิ่ง และยังมีความหมาย เป้าหมายในชีวิตคือสิ่งที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาในทุกๆเช้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าชีวิตมีทิศทาง และรู้สึกว่าคุณยังมีความสำคัญ เมื่อคุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องพึ่งพาคนอื่นอีกต่อไปค่ะ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณเองก็สามารถเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้ทั้งในด้านจิตใจและความสุขในชีวิต เสาหลักที่ 5 ความแกร่งทางใจ ในช่วงวัย 60 พลัสชีวิตจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและปัญหาที่อาจเข้ามาแบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียเพื่อนสนิท สุขภาพที่ย่ำแย่ หรือความเหงาที่ค่อยๆมาเยือน แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องทำในช่วงนี้ก็คือการสร้างความแกร่งทางใจค่ะ หลายคนอาจคิดว่าในเวลาที่เกิดปัญหา ครอบครัวจะคอยอยู่ข้างๆ และช่วยปลอบใจเราเสมอ แต่มันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปค่ะ เพราะทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองบางครั้งเราจึงต้องพึ่งพาความเข้มแข็งในใจของตัวเอง เพื่อเผชิญกับปัญหาที่เข้ามา ลองดูตัวอย่างของเฮเลนหญิงวัย 75 ปีที่หลังจากสูญเสียสามีไป เธอรู้สึกเศร้าและเหงา แต่แทนที่จะเก็บอารมณ์ไว้อย่างเดียว เธอเลือกที่จะเยียวยาตัวเองผ่านกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ เช่นการเขียนบันทึก การขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต และการเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกับคนที่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เธอสามารถจัดการกับความเสียใจและเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ความแกร่งทางใจไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเก็บอารมณ์ไว้เพียงคนเดียว แต่คือการยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น และจัดการกับมันอย่างมีสติ ถ้าเรามีความเข้มแข็งในใจ เราก็จะสามารถผ่านพ้นทุกเรื่องที่เข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเหนื่อยล้า หรือแม้แต่ความยากลำบากทางร่างกาย และเชื่อไหมคะว่า ความแกร่งทางใจเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ค่ะ เริ่มจากการมองโลกในแง่ดี สร้างกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความสุขภายใน เช่นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย หรือการทำสมาธิ เพราะในที่สุดแล้วเมื่อเรามีจิตใจที่แกร่ง เราจะสามารถรับมือกับทุกเรื่องในชีวิตได้อย่างสงบและมั่นคง เสาหลักที่ 6 ความสามารถในการปรับตัว ในชีวิตของทุกคนไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาไม่ว่าจะเป็นร่างกาย สภาพแวดล้อม หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ความจริงก็คือการยึดติดกับอดีต หรือไม่ยอมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เรามีความทุกข์ แต่ถ้าเราสามารถปรับตัวได้ เราจะพบกับความสุขและการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ลองดูตัวอย่างของแฟงคุณป๋าวัย 78 ปีที่เคยมีเพื่อนมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเพื่อนๆก็เริ่มหายไปตามอายุและภาระชีวิต แต่แทนที่แฟงจะรู้สึกเหงาหรือท้อแท้ เขากลับเลือกที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และใช้วิดีโอคอล และเข้ากลุ่มออนไลน์เพื่อพบปะเพื่อนใหม่ เขาไม่ยอมให้ความเหงามาครอบงำเขาเลยค่ะ ความสามารถในการปรับตัวแบบนี้ทำให้แฟรงค์ได้เปิดโลกใหม่ และพบเพื่อนใหม่ที่ยังคงทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา การปรับตัวไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่หมายถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลง และหาทางใช้มันให้เป็นประโยชน์ค่ะ ถ้าเรามีความสามารถในการปรับตัวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต เราก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้เสมอค่ะ ชีวิตอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเรายอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ เราก็จะพบว่าชีวิตยังเต็มไปด้วยโอกาสและความสุขเสมอค่ะ หวังว่าเสาหลักทั้ง 6 ที่เราได้พูดถึงกันในวันนี้จะเป็นแนวทางที่ดีในการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ เริ่มต้นจากการสร้างความมั่นคงทางการเงิน ดูแลสุขภาพร่างกาย สร้างวงสังคมที่ดีตั้งเป้าหมายในชีวิต ฝึกความแกร่งทางใจ และสุดท้ายคือการมีความสามารถในการปรับตัว ถ้าคุณสนใจเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข อย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยอย่างฉลาดของเรานะคะ และอย่าลืมแชร์ความคิดดีๆให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ